สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะนุกมีรถสวยๆนะคะ เป็นกระบะ สี่ประตูมาแนะนำให้กับลูกค้าอีกแล้วนะคะ ก็จะแนะนำเป็นคันนี้นะคะ All New ISUZU DMAX หนึ่งจุดเก้า ตัว L เกียร์แมนนวลโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะรถปีใหม่มากๆนะคะรถปีเดียวไมล์วิ่งเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ รถคันนี้นะคะยังอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่นะคะ ลูกค้าสามารถนำรถเข้าศูนย์เช็คระยะได้ปกติเลยนะคะ ลูกค้านะคะสงสัยว่าทำไมรถคันนี้ไมล์น้อยจังนะคะ อันนี้การันตีเลยว่าไมล์แท้แน่นอนนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าลูกค้าเจ้าของเดิมนะคะ ไปออกรถป้ายแดงมาแล้วเขาผ่อนไม่ไหว เพราะว่ารถป้ายแดงยอดจัดสูงเนาะเขาก็เลยผ่อนไม่ไหว แล้วก็ทีนี้ ปล่อยรถมานะคะ เราก็เลยได้รถสภาพเกรดพรีเมียมนะคะ ถือว่าสภาพเทียบป้ายแดงมาขายให้กับลูกค้าเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ สวยเดิมแน่นอนนะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของรายละเอียดรถกัน คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็ มีไฟตัดหมอกมาคู่หน้านะคะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม คันนี้นะคะ ได้ล้อแม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะ ดูนะคะ ดอกยางเหลือๆนะคะ ลูกค้าใช้งานได้เลยยาวๆนะคะ เป็นตัว Highlander เปิดมาดูนะคะสำหรับด้านในรถนะคะ คันนี้นะคะภายในเป็นโทนสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายแดงนะคะ แบบนี้ ให้ออกแนวสปอร์ตนะคะ แล้วก็ ไม่มีร่องรอย แทบไม่เห็นร่องรอยการใช้งานเลยนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ เปิดมานะคะ คือกลิ่นใหม่ของรถใหม่ยังอยู่นะคะ ที่บังแดดนะคะ ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลย ได้เกียร์แมนนวลนะคะ แอร์เป็นอนาล็อกนะคะ ฟังเครื่องเล่น ซี ดี ได้นะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ รับสายโทรศัพท์เข้าออกเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้นะคะ คันนี้ก็ ฟัง เอ็ม พี สาม ได้ ภาพรถใหม่ๆเลยนะคะ คือใหม่จริงๆนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน กระจกปรับไฟฟ้านะคะ สภาพด้านในรถนะคะ คือใหม่มาก เปิดมาคือต้องบอกก่อนเลยว่ากลิ่นใหม่ของรถเนี่ยแบบ อยู่เลยนะคะ คือแบบเป็นกลิ่นรถใหม่เลยนะคะ แทบไม่เห็นร่องรอยการใช้งานเลย ได้แม็กไลเนอร์มาด้วยนะคะ ภาพรถเดิมๆนะคะ เป็นตัว ดี ดี ไอ นะคะ สวยเดิมแน่นอนโลโก้รถทุกอย่างอยู่ครบนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันนะคะ นี่นะคะรายละเอียดห้องเครื่องนะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะคะเป็นเครื่องดีเซลนะคะสภาพรถเครื่องเดิมแท้แน่นอนนะคะดูสภาพรถคือใหม่มากหัวน็อตไม่เคยถูกไขนะคะคันหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะ รอยเอ่อสติกเกอร์บาร์โค้ดต่างๆที่มาจากโรงงานอยู่ครบนะคะรอยมาร์คสี ที่มาจากโรงงานอยู่ครบนะคะหัวน็อตไม่เคยถูกไขเลยนะคะ เพจรถอยู่ครบนะคะเช็คประวัติได้นะคะลูกค้าท่านไหนไม่มั่นใจนะคะสามารถนำข้อมูลรถไปเช็คประวัติที่ศูนย์ได้เลย หัวน็อตไม่เคยถูกไขนะคะ รอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะคะแผ่นกันความร้อนเต็มอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์โรงงานนะคะอยู่ครบ รอยมาร์คสีคือเปิดมาแบบใหม่มากนะคะ เครื่องนี่แบบ เดิมๆเลยนะคะใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ISUZU DMAX นะคะ หนึ่งจุดเก้า แอล นะคะเกียร์แมนนวลนะคะโฉมปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับราคานี้ลูกค้าเครดิตดีนะคะถ้าไม่อยากใช้เงินออกรถจัดแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะคะจัดไปเลยแบบฟรีดาวน์มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะถ้าไม่สะดวกเดินทางมาเรามีบริการฝากเซ็นนะคะฝากไฟแนนซ์ไปเซ็นต่างจังหวัดได้เลยนะคะ สนใจยังไงรถคันนี้นะคะติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะมาดูรถจริงได้นะคะร้านอยู่แถวมีนบุรีกรุงเทพนะคะมาทดลองขับก่อนได้นะคะสนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามานะคะฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ